75 บาทรวมน้ำด้วยนะ
ฮะ
รวมน้ำด้วย
ไม่ใช่150เหรอ
150เราฝั่งเราจ่ายแค่75 บาทไงเอ้ยอ๋อ150เออถูกแล้วนี่หว่า150 เอาใหม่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 
140 กว่าบาท
cut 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 ทาดา ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ตลาดแถวบ้าน วันนี้เราจะมาพาไป ช้อปปิ้งในโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลในงบ 150 บาท สำหรับ 2 คน
สองคน
เพราะว่าคนเดียวมันอาจจะแบบว่า ธรรมดาธรรมดาไปรัฐให้วันละ150ใช่ปะแต่เราก็คือจะกิน150 บาท 2 คนเผลอๆวันนี้น่าจะแบบได้เป็นของมื้อพรุ่งนี้อีกเดี๋ยวเราไปดูกันที่ว่าที่ตลาดมีอะไรขายบ้างเนาะ จริงๆเราไม่ค่อยได้มาเดินแถวบ้านเท่าไหร่เนาะ ตอนที่แบบว่า ทำงานปกติอะเปิดปกติอะเราจะไม่ได้มีโอกาสมาเดินแถวบ้านเลยเพราะว่าหนึ่งคือมันไม่มีที่จอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนค่อนข้างเยอะแต่พอมันเป็นโควิดแล้วก็ได้อะก็ได้อยู่ แล้วก็ของกินอร่อย เพิ่งจะมาค้นพบครั้งที่แล้วว่าของกินมันก็อร่อย เดี๋ยวเราไปตรงนู้นก่อนละกัน กินอะไรดีอ่ะ เฮ้ยร้านแรกเลยเอาโอเลี้ยงค่ะ แล้วก็เอาแดงโซดาด้วยค่ะ
แดงมะนาวโซดา
แดงมะนาวโซดา เมื่อวานเนี้ยเติมเงินไป300 บาทตอนนี้เหลืออยู่223 บาท
Okay.
งบวันนี้ก็คือ150ใช้สิทธิ์150ก็จะเหลือเท่าไหร่ต้องมีเงินในนี้เหลืออยู่73 บาท ถ้าเงินลดเหลือ73 บาทก็คือหยุดใช้ <laughs> อ๋อแต่มันก็ได้ต่อเลยค่ะ อยากกินเลยหิวน้ำ
โอ้เลี้ยงใส่ถุงเบลเลอร์เลยอ่ะ
ใช่ อร่อยอ่ะเคยกิน ขอบคุณค่ะ โอเคเนาะเรียบร้อยค่ะ ให้ดู
25 บาท
อันนี้เราก็ใช้ไป25 บาทแล้วนะคะ2แก้ว50อยากกินปลาทอดด้วยอ่ะเราอยากกิน
หาดิ น่าจะอยู่ฝั่ง
เนี่ยร้านนี้ก็รับนะแบบคนละครึ่งอ่ะได้หมด ไม่แน่ใจแม็กได้ไหมแพ็คละ
อืม
ห่อละ20 บาทเอง นี่ไหมนี่ไหม ร้านนี้ไหมร้านนี้น่ากินร้านนี้ก็คือครั้งที่แล้วเอาไหมร้านนี้ดูน่ากินเนาะ
ค่อยๆเอามือเชียงนั่นไงเอามา
เอาร้านนี้ไหมเขาอยากกินอ่ะ
เอาผัดปลาดุกค่ะ
อันนี้ต้มยำอะไรไม่รู้ เขาอยากกินแกงเทโพ เขาอยากกินปลาทอดด้วย
เดี๋ยว
จะบอกว่าตั้งแต่ตรงนี้คืออยู่ดีๆลำไมค์ก็เสีย ต่อไปนี้จะเป็นการพากย์สดนะคะทุกคน ก็คือว่าเราเติมเงินไปแล้วเราใช้ไปแค่30 บาทเท่านั้นเนาะ ก็คือเราซื้อแกงไป2ถุงนะจ๊ะร้านนี้ ไปกันต่อเลย อันนี้ก็คือตาเหลือบไปเห็นน้ำพริก เราก็จะเหลียวนะจ๊ะ แวะน้ำพริกนิดหนึ่ง แวะน้ำพริกร้านนี้สักหน่อยนะ น้ำพริกก็มีให้เลือกหลากหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาทูอะไรอย่างเงี้ย นาลีก็ safe ๆเลย คือน้ำพริกกะปิ1ถุง แล้วก็ผักต้มอีก1
Okay.
สแกนจ่ายเหมือนเดิม นี่ ร้านค้าทุกร้านก็คือว่าเทคโนโลยีเข้าถึงนะจ๊ะ 15 บาทเท่านั้นนะคะ 2 อย่างจริงๆ 30 บาทจริงๆ ไม่ใช้คนละครึ่งก็ยังถูกอ่ะ 15 บาท อุ๊ย เด็กข้างหลังน่ารักมาก อย่างกับตุ๊กตา ไปกันต่อ จะบอกว่าตลาดอุดมสุขนี่ข้าวแกงขายเยอะมากนะ แล้วแบบว่ามีแบบทุกอย่างเลยจริงๆร้านต่อมาเลยจ้า นาลีอยากกินปลาทอด มันจะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะ มันจะมีไซส์50 บาท 40 50 อะไรเงี้ย นาลีเลือกไซส์ใหญ่เลย นี่ เอา1ตัวนะจ๊ะ ไซส์ใหญ่เลย แล้วก็นาลีซื้อข้าวสวยด้วย ข้าวขาว2ถุง แล้วก็เป็นข้าวไรเบอรี่1ถุง
Okay.
สแกนจ่ายอีกเช่นเดิมทั้งหมดนี้นะคะ แค่40 บาท เดินไปกันต่อจ้านี่เราก็มาสะดุดกับร้านหมูทอดนะ อันนี้เราก็ซื้อหมูทอด1ขีด พร้อมกับกากหมู ไม่ใช่กากหมูหรอกจริงๆคือกากแป้ง กากแป้งนี่เขาแถมฟรีนะ 1ถุง ขีดละ40 บาท ก็ คุณป้าน่ารักนะ ใจดี บอกว่าปกติเรากากแป้งไม่ขายนะ ถ้าอยากได้ก็คือต้องบอกทุกรอบก็จะเอาสแกนจ่ายกับคุณหลานค่ะ คุณหลานมีหน้าที่นั่งกด QR code จ่ายเงินนะคะ นี่เสร็จแล้ว20 บาทเท่านั้น ไปร้านต่อไปกันเลย นี่ร้านนี้เด็ดร้านนี้เด็ดมาก recommend เลยนาลีชอบมากแบบกอไก่ล้านตัว ปลาหมึกสดมากกรอบมากน้ำจิ้มดีมาก
Wow.
นี่เราก็จะสั่งปลาหมึกหนึ่ง แล้วก็เราก็จะสั่งไส้กรอกด้วยอยากชอบกินไส้กรอกแดง นะจ๊ะ ร้อน ได้ซื้อเสื้อแขนยาวมาอากาศเริ่มร้อนแล้วนะทุกคน จริงๆมันมีไข่ปลาหมึกมันมีแบบว่าหลายส่วนมากเลยนะแล้วก็ราคามันก็จะลดหลั่นกันไปอะไรเงี้ย เตรียมละเตรียมละเตรียมเปิดสแกนจ่ายเงินละ เนื่องจากว่าเรามีเงินเหลืออยู่40 บาท เราก็จะซื้อของ ไม่เกินนั้น
Okay.
รอนะจ๊ะ นี่ระหว่างรอ หนวดหนวดเป็นหนวดมีหนวดเล็กหนวดใหญ่ นี่อันขวาเด็ดเลย ชอบสุด หันมาพูดอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละก็คือว่าอยากกินละ คือน้ำลายรอ นี่จ่ายตังค์แล้ว คนละครึ่งก็เหลือ17 บาท 50 สตางค์นะจ๊ะ เหลือเงิน นี่ไงเหลือ2 บาท 50ใช้ไม่หมดนะหาร้านที่ใช้5 บาทไม่ได้เก็บไว้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก โอเคตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะเดี๋ยวก็กลับไปดูที่บ้านกันเลยนะจ๊ะว่าได้อะไรมาบ้าง
แล้วก็กลับมาถึงบ้านแล้ว อันนี้คือของที่เราได้มาทั้งหมดนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย ว่าเย็นนี้เราจะมีอะไรกินกันบ้าง อย่างแรก น้ำพริกนะจ๊ะ
น้ำพริกอะไรน้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิบวกผัก30 บาท จ่ายแค่15 บาท คือตำเองอะ15 บาทอะไม่ได้นะกับผักด้วยอะ โอ้โห ซูมโอ้โห โอ้โห พริกมาทั้งสวนเลยปะวะพริกกับกระเทียมมาทั้งสวนเลยปะเฮ้ยน้ำพริกมีปะเนี่ยหรือว่ามัน
อืม
<laughs> มีแต่พริกอะ แล้วก็ต่อมาเป็นหมูทอด หมูทอดเจ้านี้หมูทอด1 ขีดในราคา40
โอ้ย
บาทแล้วก็ให้กากหมูแถมต่างหากอีกถุงหนึ่งกากหมูคือแถมฟรีนะไม่ได้คิดตังค์
เออไม่น่าใช่กากหมูนะ
อะไรอะ
น่าจะเป็นกากแป้งกรอบๆกากหมูไม่น่าจะแถมฟรีนะ
<laughs> เออใช่ น่าจะกากแป้งอุ้ยแต่มันก็ดูน่ากินอยู่นะอันนี้20 บาทอันนี้
อ๋อพอใส่กากไปดูเยอะเลย
ดูเยอะใช่ป่ะ20 บาทแถมน้ำจิ้มให้ด้วยวางอีกหนึ่ง โอเคไหน ก็เป็นแกงเทโพหมู ชอบกินปกติชอบกินแกงเทโพมากเลยอะชอบกินผักบุ้ง
อันต่อไปแกงเขียวหวานเหรอ
ต่อไปจะเป็นแกงเขียวหวาน
ใช่ไหมเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย
ใช่ yes sir แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายใส่ ยอดมะพร้าวอ่อน
ชอบกินมากเลยอะแกงกะทิ
เป็นแกงกะทิสองแกงเลยจ้ะ โอ้ยยอดมะพร้าวอ่อนหมดแล้วปะวะเมื่อกี้เราเห็นยอดมะพร้าวอ่อนเต็มเลย อุ้ยแต่ว่าเขาให้
ให้ลูกชิ้นเยอะมาก
ลูกชิ้นเยอะมากเลยนะดูดิถ้าสองอย่างนี้60 บาทแล้วจ่ายแค่30ก็คือแบบคุ้มมากเลยนะดูดิ เยอะอะ ถ้าสมมุติเป็นคนเดียวสมมุติว่าเราใช้150 บาทคนเดียวอะเราสามารถแบ่งกับข้าวสองอย่างนี้กินสองมื้อได้
อืม
ประหยัดเข้าไปอีก จริงๆอันนี้หมดแล้วแล้วก็เมื่อกี้ที่ถ่ายมาก็คือเราไปซื้อปลาหมึกมาใช่ปะแต่ระหว่างขับรถกลับบ้านอันนี้ก็คือหิวมากก็คือ
หมดเยอะ
เหลือแต่ <laughs> เหลือแต่ซากน้ำจิ้มดีมากเดี๋ยวน้ำจิ้มไปใส่ปลาโอ้ยปลาทอดอ่ะปลาทอดอีกอย่างนึง ปลาทอดอยู่ไหนวะ ว้ายลืมปลาปลาทอดอยู่นี่อยู่กับข้าว
มีปลาทอดอีกตัวหนึ่ง
มีปลาทอดอีกหนึ่งตัวจ้าปลาทอดตัวละ50 บาทแล้วก็ใช้ได้ด้วยกัน25 บาทเท่านั้นปลาทอดตัวใหญ่มากเดี๋ยวจะกางปลาทอดให้ดู ว้ายหางขาด อุ้ยตายแล้วแง่งมันติดไอเนี่ยเดี๋ยวนะหากรรไกรก่อนนะแป๊บนึงนะ เธอเอ้ยแง่งมันมีความติดถุงว่ะ น้องคือเต็มถุงอ่ะ เราต้องมีการควักน้องออกนิดนึง หลอกเล่ว่ะ เฮ้ยน้อง เฮ้ยน้องยังร้อนๆอยู่เลยนะนี่จ้าหนึ่งตัว
อืม
งามๆ
กับข้าวเยอะมาก
กับข้าวของเราก็คือทั้งหมดนี้เราใช้จ่ายในราคา150 บาทเหลือทอน2.50 บาท
อืม
รวมน้ำด้วยมีน้ำอีก2 แก้วแล้วก็มีกับข้าวทั้งหมดตรงนี้เลย
คือนี่ กินหมดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ
หมดไม่หมดอีกเรื่องนึงถ้าไม่หมดก็คือเก็บกินพรุ่งนี้ได้อีกคือคุ้มมากจริงๆ เป็นนโยบายที่ต้องสนับสนุนกันต่อไปนะคะได้อีกก็จะดีขอบคุณค่ะ
นั่นคือหลักการของผม
วันนี้เราก็ไปกินกันนะหิวมากแล้วก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเราจะพาไปกินอะไรกันต่อก็
อืม
ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว
โอเค บาย
บาย